สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 9:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำคณะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสมาคมแม่บ้านตำรวจเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2565 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและของสมาคมแม่บ้านตำรวจเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์จันเจริญรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนำคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมเกียรติศิลวัฒนาวงศ์นายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสิริพรชัยยสุดนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมสมทบทุนในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางฐานิกาพิสาเอกนามนายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยนำคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายชัยวัฒน์อุทัยวันประธานกรรมการบริษัท MMP Corporation จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพัดลมไอเย็นเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อพระราชทานแก่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยสำหรับมอบให้หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝุ่นควัน นายจิราพงษ์จุติธเนศเศรษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาแล้วรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ.
เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ 47 มีระเบียบวาระอาทิการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์ การขออนุมัติเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติในเรือนจำ การขออนุมัติสำเร็จการศึกษาของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประจำปี 2566 ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับเลอชาน Vocational and Technical College สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นต้น สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยถือกำเนิดขึ้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี 2457 วิวัฒนาการมาจากโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยามเป็นโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทยและเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยในปี 2513 ต่อมาปี 2559 ยกฐานะเป็นสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจัดการศึกษาวิจัยส่งเสริมและพัฒนาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงด้านการพยาบาลดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของสภากาชาดไทยเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ วันนี้เวลา 14:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา 2565 ในการนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาพยาบาลศาสตร์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น 1,271 คนพร้อมทั้งพระราชทานเหรียญรางวัลเกียรตินิยมแก่บัณฑิตโล่รางวัลศึกษิตแห่งปีที่วลัยลักษณ์แก่บัณฑิตผู้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักศึกษา โล่กิติการแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เข็มรางวัลจพ.ทองคำมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แก่อาจารย์ที่มีผลงานวิจัยดีเด่นและเข็มประกาศเกียรติคุณแก่อาจารย์ดีเด่น โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายได้เล่าเรียนด้วยความอุตสาหะภาคเพียรจนสำเร็จการศึกษาโดยทั่วกันและมีความรู้ซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพการงานและการดำเนินชีวิตต่อไปภายหน้า แต่การจะนำความรู้ไปใช้ให้สำเร็จผลสมบูรณ์นั้นแต่ละคนจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบและรอบด้านด้วย กล่าวคือไม่ว่าจะนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติการใดต้องเลือกสรรความรู้ที่ถูกต้องพอเหมาะพอดีกับการนั้นแล้วนำไปใช้ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงไม่ให้เป็นโทษเสื่อมเสียหาย หากบัณฑิตมีสติความยั้งคิดที่ดีและใช้ความรู้โดยคำนึงถึงคุณธรรมความถูกต้องอยู่เสมอแล้วแต่ละคนก็จะได้ชื่อว่าเป็นทั้งคนเก่งและคนดีผู้สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงฝึกซ้อมม้าเป็นวันที่ 3 เพื่อทรงเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภททีมในวันที่ 26 กันยายน 2566
เวลา 10:15 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ส่งฝึกซ้อมสนามจริงที่จะใช้ในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ โดยในมัสเทอัสอเล็กซานเดอร์ราชผู้ถวายการสอนชาวเยอรมันให้ส่งฝึกทบทวนแบบทดสอบท่าต่างๆที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ใช้เป็นแบบทดสอบในการแข่งขันให้มีความแม่นยำมากขึ้น เช่นท่า Extended Trot Half Pirouette ซึ่งเป็นการทำให้ม้าหมุนอยู่กับที่ 180 องศาโดยขาของม้ายังคงก้าวอยู่ตลอดเวลา จากนั้นทอดพระเนตรการตรวจสุขภาพม้าโดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันซึ่งครั้งนี้จะส่งม้าชื่อแซมบ้าคิงเพศผู้อายุ 17 ปีสายพันธุ์เดนิสวอร์มบลัดจากราชอาณาจักรเดนมาร์กในการแข่งขันโดยวันนี้มีการประชุมทางเทคนิคและจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภททีมของนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยซึ่งมี 9 ประเทศส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยไทยฮ่องกงจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และจีนไทเป โดยประเทศไทยได้ลำดับที่ 7 ในการแข่งขัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน